When the beat go like bang, boom, boom. Let's get to it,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  to it. É pra frente, eu vi o cabeça.
หาปูครับยังไม่เจอรูปูเลยครับ ไม่รู้จะหายังไง โอเคครับติดตามชมกันนะครับ
เจอปูเสฉวนเลยนะเพื่อนๆนะนี่ฮะ ลงมาดูกันในทะเลเลยนี่ ตัวเล็กนะ นี่ เดี๋ยวเจอตัวใหญ่นะจะถ่ายดูนะ อยู่ในกระดองครับ ไปละดึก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 ไปละ นี่เดินไปละ ย้ายบ้านย้ายบ้าน
ได้
มีอีกหลายตัวเลย นี่รูนี้ก็มีหอยนะ นี่รูนี้มีหอย นี่ หนูนะทิ้งโกยหนุนอยู่โน่นน่ะหากั้งนะ เผื่อเจอกั้งนะ นี่นะทิ้งดูรูนี้ดิหอยใช่ไหมเนี่ยหอยใช่ไหมเนี่ย
ลองเอาดูนะ
ลองดูนี่ใช่ไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
หอย
หอย
นะครับหอย
นี่ไง เดี๋ยว
นี่นะครับเทคนิคการปั่นหอยนะครับปั่นยังไงนะครับ ให้ได้ตัวนะครับ ปั่นจนหัวหมุนครับ <laughs> แต่ไม่ได้ตัวเลยครับ นี่ครับเจอแล้วครับ นี่ครับ ตัวเบลเลอร์นะครับ เราปั่นอีกครับจะอยู่ใกล้ๆกันครับ นี่ครับ แต่ตัวเล็กเราก็ปล่อยนะครับ ตัวเล็กเราปล่อยไปครับ
เอาขึ้นมา3ตัวนะหนีลงดินไปตัวหนึ่งนะเพื่อนนะแป๊บเดียวนี่
อ๋อเห็นรอยแล้วครับดูอย่างนี้ครับ
เห็นไหม นี่นะ
นี่ครับรูหอยครับ
นี่ซ่อนเหรอซ่อนไม่มิดนะ
นี่ครับ
นี่นะเจอโนหนึ่งบางปูเข้าไปนะ
นี่
นู่นไม่ใช่ผมนะนู่นทางโน้นโนหนึ่งบางปู
อ๋อรู้ละเสียบยังไง
อ่ะ รู้แล้วนะ โอเคเนี่ยเดี๋ยวไปลุยต่อ
เนี่ยรอยรูรอยหอยนะครับ
ครับนาทีนะครับเป็นไงบ้างนะ
นี่ครับปั่นแล้วก็เจอครับ
เจอดงหอยนะ กี่ตัวเนี่ย2ตัวละเห็นไหม <coughs> แป๊บเดียวเอง ปั่นเข้าไป ช่วยปั่นช่วยปั่น
นี่ครับ
3ตัว อยู่ใกล้ๆกันนะเพื่อนนะนี่
เปลือกมันหรือเปล่าเปลือก
อ๋อเจอเปลือกนะ น่าจะพอแค่นี้แล้วนะก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะนี่เดี๋ยวนะทิ้งเทดูเลย น่าจะมีโลกว่านะถึงไหมนะทิ้ง
น่าจะถึง1 โลครับ
โลหนึ่งก็ได้อยู่แล้วนะดูดิ นะ
หอยแครงครับ
มีหอยแครงตัวหนึ่ง
ใหญ่ๆ
<laughs> หอยแครงหายากนะตรงนี้นะต้องไปหาตามแนวกั้นคลื่นนะ
ครับ
แต่ว่าส่วนมากเป็นหอยตลับหมดเลยดูสิ โอ้โห สุดยอดอ่ะ